สวัสดีครับ วันนี้ช่องกุรีวิถีคนรากหญ้า พามาพบกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่ง ที่มีความคิดไม่เหมือนใครในพื้นที่ ณ บ้านดีลัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี เรามาดูมาศึกษาหาความรู้กันครับ วันนี้เรามาดูขบวนการการเลี้ยงอึ่ง
ชื่อบูคำพึก อยู่หมู่บ้านลิลัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี
ป๋าบู่คิดยังไงครับถึงมาเลี้ยงอึ่ง
เห็นลูกอึ่งแถวบ้านมันเยอะก็เลยลองเลี้ยงดู เลี้ยงแล้วก็ได้ผล
อ่าทั้งๆที่แถวๆนี้ก็ไม่มีใครเลี้ยงนะครับเนาะ
ในจังหวัดลพบุรีไม่มีใครเลี้ยงครับ
เป็นรายแรก
รายแรกที่เลี้ยงในลพบุรี
ตอนนี้ก็ที่เห็นอยู่นี้ก็อึ่งอายุประมาณสักสองเดือนครึ่ง
สักสองเดือนกว่าๆนี้แหละ
แล้วไปเอาลูกอึ่งมาจากไหนครับเนี่ย
ไปหาตักเอาครับ
ตามตามหัวไร่ปลายนาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
นั่นแหละครับ ตามคลองตามฝาย
ที่ทั้งหมดก็ประมาณประมาณเท่าไหร่นะป่ะ
ประมาณครึ่งงานกว่าๆครับ
ขึ้นไงแล้วผลตอบแทนเป็นไงบ้างครับผลตอบแทน
ผลตอบแทนที่เลี้ยงมาชุดแรกก็ได้ดี
เพราะว่าอึ่งมันราคาที่นี่กิโลละกี่บาทครับเนี่ย
เขามารับเลยสองร้อย
นั่นครับกิโลละสองร้อยแล้วกว่าจะเลี้ยงให้มันโตได้นี่นานไหมครับ
ประมาณแปดเก้าเดือนครับ
อาหารของมันก็คือ
ปวกครับ ตามเขาตามทุ่งนาครับ
เก็บเอา
ไปหาเก็บเอาปวก
ก็ไม่คือพื้นที่ที่นี่เนาะมันมีมีปลวกอยู่ใช่ไหมครับ
ครับมีปวกเยอะครับ
มีปลวกเยอะมันก็เป็นอาหารอย่างดีของอึ่งเนาะ
เป็นอาหารอย่างดีของอึ่ง
แล้วมันมีอยู่กี่พันครับเนี่ย
ปวกก็มีอยู่สามพัน
มีปลวกสามชนิดแต่ว่าชนิดที่ให้อึ่งกินนี่มันก็เป็นตัวตัวเล็กๆใช่ไหมครับ
ตัวเล็กครับ อย่างตัวใหญ่พันตัวใหญ่กินไม่ได้มันกัดอึ่งตาย
กัดอึ่ง กัดอึ่งเล็กเนาะตัวเล็กๆเล็กๆให้อึ่งกินก็บอกครับเรามาดูซิว่าการเอาปลวกเนี่ยมาเลี้ยงอึ่งมันทำได้หรือเปล่านะครับ
เอาตัวเล็กๆ ไปหว่านให้อีกไหม
เอาไว้หว่าน ใช่ ตอนนี้ไม่ขึ้นหรอก เอาแค่นี้แหละ อันนี้เป็นปวก ตัวอึ่งครับ เลี้ยงประมาณ เจ็ดแปด เดือน ก็จะได้น้ำหนักสักกี่สิบตัวโลไม่รู้ครับเนี่ย
สิบห้า สิบสี่ตัว
สี่ตัวกิโล ครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการพรมน้ำนะครับพรมน้ำไปให้ทั่วๆ พื้นที่ที่เลี้ยงอึ่งนะครับ พื้นที่ กระมังถังอะไรต่างๆนะครับ เพื่อสร้างความชื้น พรมไปทั่วๆเหมือนจะฝนตกอะครับเหมือนฝนตก แล้วก็เราก็จะรอสัก พักหนึ่งประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงนะครับอึ่งก็จะขึ้นมา ช่วงนั้นก็คือ เป็นขั้นตอนต่อไปที่จะให้อาหารนะครับคือให้ปวกก็จะหว่านปวกไป ในจุดต่างๆทั่วบริเวณพื้นที่ที่เรา เลี้ยงนะครับ นี่แหละครับตามขั้นขั้นตอนนี้แหละครับตามภาพเลย แล้วเราให้อาหารปวกวันละกี่กี่เวลาครับเนี่ย
สองเวลาครับเช้าเย็น
ตอนตอนเช้านี่เช้ามืดเลยหรือไม่ครับเนี่ย
ไม่เช้ามืดครับ สองโมงสามโมง
อ๋อแล้วก็ตอนเย็น
ตอนเย็นก็สามโมงสี่โมงก็ให้ได้แล้วแต่เราสะดวกตอนไหนก็ให้ได้ตอนนั้น
ๆแต่เขาเวลาเขาขึ้นมากินก็ ค่ำๆหน่อยหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ำๆหน่อย เราก็ต้องรดน้ำ
น้ำกระตุ้นเหมือนฝนตกๆนะนะ
นั่นแหละ
แล้วก็เขาก็จะขึ้นมาจากดิน
ครับ
เรามีพื้นที่เล็กๆอะครับ เราจะต้องเลี้ยงยังไงได้
ใส่อ่างก็ได้ครับวงล้อรถก็ได้ แล้วแต่เราสะดวก อึ่งไม่ตะปีนไม่หนีครับ
คืองบเรามีน้อยเราก็เลี้ยงแบบใส่ ยางรถก็ได้ ใส่อ่างอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใส่อ่างอะไรก็ได้
เท่าเท่าที่เรามีนะครับ
นั่นแหละเวลานั้นเราก็เอากระเบื้องกั้นเอาก็ได้กระเบื้องแตกๆพังๆมากั้นได้
อืมจะได้
แต่ข้างล่างต้องปูพื้น เอาผ้าเขียวปู เวลาเขาใช้ไปแล้วติดผ้าเขียวเขาไม่ไปก็อยู่แค่ผ้าเขียว
นี่ครับ
ตอนน้อยๆก็มีครับมี เป็นมดเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยดูแล
อ๋อ มีงูไหมครับ
งูก็มีแต่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
แต่ต้องเราต้องคอยดูแลเนาะ
ต้องคอยดูคังคก อีกหนึ่งอย่างแล้วก็เขียด
เขียดเขียดเป็นศัตรูเพราะว่ามันจะกินด้วย
ใช่ใช่
กบกบด้วยไหมครับ
กบ กบก็กิน
กบกบก็กินใช่ไหมถ้ามันยังเล็กๆอยู่นะครับเนาะ
กินหมดครับ
อืมนี่เป็นลูกอึ่ง
อึ่งชุดนี้ได้สามเดือน
โอ้ นี่อึ่งครับ ดูสิครับอึ่งลาย ผู้ที่สนใจมาศึกษาหรือว่าดูงานนะครับ คนในพื้นที่แถวอำเภอพัฒนานิคมนะครับ หรือว่าพระพุทธบาท หรือว่าเขตใกล้เคียงเนี่ยนะครับ
พื้นที่ที่ไหนก็มาดูได้ครับ
ครับ
ผมจะบอกวิธีการเลี้ยงอึ่ง เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงไม่ยากดูแลง่ายที่สุด
ครับ โอ้
แต่ก็ใช้เวลานิดนึง
สุดท้ายนี้นะครับทางช่องกุลีวิถีคนรากหญ้าต้องขอขอบพระคุณป๋าบู่คำพึก สำหรับท่านใดที่สนใจเลี้ยงป๋าบู่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ก็คนที่ได้ดู
หรือว่าโทร มาสอบถามกันก่อนได้เลย
ช่องของเรานะครับ ขอบคุณมากเลยครับป๋าครับ
ครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ